โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP FF วันนี้เราอยู่กับเกม Garena Free Fire ครับคนดูก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยครับคนดูวันนี้ Free Fire มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่ครับคนดูก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลย top up คองคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเติมเงินแล้วรับของรางวัลหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะเห็นรูปแบบ top up น่าจะเป็นการเติมครบและรับรางวัลนั่นแหละครับคนดูกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 18 หาวันที่ 24 ครับและกิจกรรมถัดมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม 8 ทีการันตีกลับมาแล้วนะครับ skin อัพเวล UMP กลับมาแล้วครับคนดูนะครับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 19 หาวันที่ 25 ครับคนดู UMP อัพเวลกลับมาแล้วนะครับคนดูใครที่รออยู่นะครับรีบมาจับจองครับคนดูและกิจกรรมถัดมานะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยกล่องตำนานอาถรรพ์คู่รักนักตีดาบสะสมโทเค็นเพื่อแลกของรางวัลกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 17 หาวันที่ 27อุ้ยมา 10 วันเลยเหรอกิจกรรมนี้นานอยู่นะโอเคครับคุณดูและกิจกรรมถัดมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม 8 ทีการันตีอีกแล้วครับคุณดูเป็นกิจกรรมเจ้าวายุปะทุไฟกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 16 หาวันที่ 22 ครับคุณดูและทุกๆกิจกรรมนะครับจะมายังไงวิธีการเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับคุณดู Let's go
อยากรู้ว่าผมเอาตังเติมเกมมาจากไหน เกมนี้เลยครับ Happy Dummy หรือว่าไพ่แข้งหันษา มีทั้ง iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดตรง description เกมนี้เป็นเกมฟรี ไม่ใช่การพนันนะครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทุกอายุสามารถเติมเกม Free Fire ได้นะครับ เข้ามาอยู่ในหน้าแรกนะครับ ล็อกอินให้เสร็จ เกมนี้เป็นเกมที่หา coin นะครับ เพื่อแลกบัตร True และเอาบัตร True มาเติมเกม Free Fire และเราสามารถเติม True Money ได้ด้วยนะครับทำตามผมกดตรงนี้ free coin หรือว่าเชิญ พอเข้ามาอยู่ในหน้านี้กดตรงคำว่าผูก กดตรงผูกเสร็จแล้วใส่รหัสโค้ดนี้ JHRC 572ย้ำว่าใส่โค้ดนี้เพื่อรับ coin ได้ coin มาเราเอาไปแลกบัตร True ครับแลกบัตร True ตรงนี้ กดตามผมเลื่อนลงมาแลกบัตร TM เลื่อนลงมาเลือกจำนวนที่เราจะแลกผมจะแลก 1,000 บาทนะครับ กดเข้าไปแลกพอแลกเสร็จเรามาเอาตรงบันทึก ตรงบันทึกนะครับจะมีบัตรที่เราแลก นะครับ และประวัติการแลกของผมเยอะมากครับ มีแต่บัตร 1,000 ล้วนๆ ถ้าเราแลกบัตรมาเสร็จนะครับ เราคัดลอกรหัส 13 หลักนะครับ ก็คือตรงรหัสตรงนี้นะครับ เราก็ไปเข้าในหน้าเว็บเติมเกมได้เลยนะครับ แล้วก็เติมผ่านบัตร True นะครับ เราก็กดเติมได้เลยนะครับ มันก็จะเข้า ID ของเราเลยนะครับ อยากมีตังเติมเกมไปดาวน์โหลดมาสิครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมแรกครับคนดูก็จะเป็นกิจกรรม top up เพื่อเติมรับคัมภีร์ตัวนี้เลยนะครับดูนะเติม 99 diamond หรือว่า 99 เพชรนะครับเราจะรับคัมภีร์ตัวนี้ไปเลยนะครับคนดูแต่ว่า ในรูปปกหน้ากิจกรรมทำไมมันมีของเยอะจังอะแต่ว่าทำไมเติมแล้วรับแค่ตัวนี้อะงงเลยคนดูเดี๋ยวผมลองไปเติมดูนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับหลังจากที่เราเติมนะครับคนดูโอเคครับตอนนี้เราได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูแล้วทำไมมันขึ้นให้รับแค่อันเดียวอะแล้วของรางวัลพวกนี้มันอยู่ตรงไหนอะคนดูโอ้โหแล้วกิจกรรมหน้าปกโคตรเยอะเลยพอเติมมาแล้วทำไมมันให้รับแค่ตรงนี้อันเดียวอะคนดูส่วนใครที่รู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับคนดูส่วนผมยังงงอยู่กับกิจกรรมนี้นะครับคนดูโอเคนะครับคนดูเดี๋ยวเราทำการกดรับไปเลยครับปึ๊บ99 diamond คุ้มอยู่นะคนดูนะโอเคครับคนดูและกิจกรรมถัดมานะครับก็จะเป็นการเติมแล้วก็รับของรางวัลพิมพ์เขียวเหมือนกันครับคนดูเติมครบ99แต่ว่ากิจกรรมนี้มันวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผมลงคลิปก็น่าจะวันที่19นะครับคนดูมันน่าจะหมดวันสุดท้ายแล้วคนดูโอเคนะครับเดี๋ยวจะทำการกดรับไปเลยปื้อใครยังไม่เติมรีบมาเติมนะครับคนดูโอเคครับคนดูและกิจกรรมถัดมานะครับก็จะเป็น8ที่การันตีถาวรนะครับคนดูก็จะเป็น skin UMP อัพเวลนะครับคนดูอัพเวลสูงสุดเวล7นะครับและในเวลที่เราอัพจะได้ท่าเต้นด้วยนะครับคนดูนะและวิธีการเล่นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับใช้เพชรสำหรับการเปิดตู้ของรางวัลที่ได้รับไปแล้วจะไม่ได้ซ้ำโดยในแต่ละรอบที่เปิดจำนวนเพชรที่ใช้ค่อยๆเพิ่มขึ้นจำนวนเพชรที่ใช้ในปัจจุบันคือ9เพชรครับคนดูก็คือครั้งแรกเราต้องใช้9เพชรครับคนดูและครั้งถัดไปจะใช้29 diamond แล้วก็49แล้วก็99แล้วก็199แล้วก็299 399แล้วก็499ครับคนดูแต่ว่ากิจกรรมนี้นะครับปืน UMP ตัวนี้นะครับผมมีแล้วนะครับผมไม่ขอสุ่มนะครับคนดูนะส่วนใครที่อยากสุ่มหรือว่าใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถมาสุ่มได้นะครับในกิจกรรมตัวนี้8ทีการันตีถาวรครับคนดูโอเคครับและกิจกรรมถัดมานะครับคุณดูก็จะเป็นกิจกรรม8ทีการันตีถาวรเหมือนกันครับคุณดูแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับมาได้หลายวันละนะครับกิจกรรมนี้เหลือแค่4วันเท่านั้นใครที่ยังไม่เล่นก็รีบมาเล่นนะคนดูนะกิจกรรมนี้จะเป็นชุดของผู้ชายครับคนดูเห็นปะและมีท่าเต้นด้วยเอฟเฟกต์โคตรเท่เวลาเต้นโคตรกวนนะผมบอกเลยนะครับใครที่ยังไม่เล่นนะครับกิจกรรมนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนตู้ที่แล้วเลยนะครับวิธีการเล่นนะครับตู้ครั้งแรกก็ใช้9เพชรเหมือนกันครับคนดูวิธีการเล่นนะครับก็สามารถเลือกเอาออก2อย่างนะครับคนดูตัวอย่างผมนะครับจะเอากระเป๋ากับบอร์ดตัวนี้ออกนะครับก็เลือกแล้วก็กดยืนยันเพื่อทำการเอาออกเลยครับคนดูส่วนผมยังไม่เล่นนะครับกิจกรรมนี้เพราะว่าผมไม่อยากได้ชุดผู้ชายตัวนี้นะครับคนดูยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะครับคนดูโอเคครับคนดูเดี๋ยวผมพาไปดู UMP ผมหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับ UMP นะครับซึ่งผมได้ทำการสุ่มตั้งแต่มันมาครั้งแรกแล้วนะครับคนดูผมก็ไม่แน่ใจว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับคนดูเนี่ยนะครับผมก็มีอยู่นะครับผมเวล4ด้วยตอนนี้นะครับเวล4ก็จะมีเอฟเฟกต์โคตรเท่โคตรจ้าบเลยนะครับคนดูเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ยังไม่ได้สุ่มหรือว่ายังไม่ได้เล่นนะครับถ้าผมไม่มีผมจัดแน่นอนนะครับ UMP ส่วนใครที่ยังไม่จัดใครที่อยากจัดก็สามารถมาจัดได้นะครับคุณดูโอเคครับสำหรับทุกๆ กิจกรรมนะครับใครที่ชอบแบบนี้นะครับคลิปวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนดูและที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดแชร์นั่นแหละครับคนดูโอเคครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
Eyes of the Eagle.